แต่หนึ่งในสัตว์ที่สำคัญที่สุดในทุ่งหญ้าทั่วโลก ตัวเล็กกว่ามาก ที่นี่ในอเมริกาใต้ หลักฐานของความสำเร็จมองเห็นได้ทั่วทั้งเซราโด ปลวกนั่นเอง มีปลวกกว่า 2,500 สายพันธุ์ และนิคมหนึ่งมีปลวกได้มากถึง 2 ล้านตัวทีเดียว แต่พวกมันเป็นหนี้ความรุ่งเรืองนี้ต่อความสัมพันธ์ที่เรามองไม่เห็น ปลวกกินหญ้าแห้ง ย่อยยากและมีไนโตรเจนน้อยมาก จนมีสัตว์ไม่กี่ชนิดที่กินได้ แต่ปลวกก็มีอาวุธลับ แบคทีเรียในลำไส้ของพวกมัน แบคทีเรียบางชนิด ย่อยหญ้าที่แข็งเหมือนไม้เหล่านี้ให้เป็นสิ่งที่ย่อยได้ แบคทีเรียชนิดอื่นในลำไส้ของพวกมันสามารถดูดซึมไนโตรเจนจากอากาศและเปลี่ยนมาเป็นสารประกอบไนโตรเจนที่ปลวกสามารถใช้ในการสร้างโปรตีนได้ การทำงานของแบคทีเรียหมายความว่าจอมปลวกก็คือจุดที่มีไนโตรเจนสูง และสัตว์อื่นๆรู้ว่านี่คืออาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหาร เหมือนตัวกินมดยักษ์ตัวนี้ สายตาของมันไม่ดีนัก มันจึงใช้จมูกที่น่าอัศจรรย์ในการดมกลิ่นอาหารเย็นของมัน แม้มันจะมีชื่อแบบนี้ในบางพื้นที่ตัวกินมดยักษ์ก็ไม่กินอะไรเลยนอกจากปลวก จอมปลวกนี้แข็งแกร่งอย่างน่าทึ่ง แต่ตัวกินมดยักษ์มีอาวุธที่ดี กรงเล็บนี้ใช้เพื่อป้องกันตัวเช่นกัน เมื่อถูกโจมตี ตัวกินมดจะชูขาหน้าขึ้นยืนด้วยขาหลัง และสะบัดอาวุธคมกริบเหล่านั้น ตอนนี้ภายในจอมปลวก มันใช้ลิ้นของมันซึ่งยาวกว่า 50 เซนติเมตร และเต็มไปด้วยน้ำลายเหนียวหนึบ มันตวัดลิ้นเข้าและออกราวๆ150 ครั้งต่อนาที และจะกินปลวกได้ถึง 35,000 ตัวต่อวัน วัดจากน้ำหนัก ปลวกเป็นหนึ่งในสารอาหารที่อุดมโปรตีนมากที่สุดที่หาได้ในทุ่งหญ้า แมลงตัวเล็กๆเหล่านี้มีโปรตีนมากกว่าถั่ว ลูกนัด หรือว่าเนื้อไก่ ดังนั้นพวกมันหล่อเลี้ยงสัตว์ใหญ่อย่างตัวกินมดยักษ์ได้
PSI สารดีช่อง 99 ช่องสารคดีมีชีวิต รับชมผ่านจานดาวเทียมและแอปพลิเคชัน Fix It.